ຊິລໍມາສົ່ງນະ ໄຂ່ມັນ ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບ. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ປ່າຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ເມີຂອງເຮົາ ມື້ນີ້ກະ ຢູ່ນີ້ກະແມ່ເຜິ້ງກໍຫຼາຍ ເພາະວ່າເຂົາເອົາຮັງມັນມານີ້. ຫຼາຍຂະໜາດ ນີ້ຈົນນ້ຳໄຫຼ. ດຽວນີ້ກໍຫາເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາເຍອະເມີມື້ນີ້ ເຮົາໜຶ້ງເຂົ້າ. ເຄື່ອງເຮົາເກັບລະ. ດຽວນີ້ເຮົາກຳລັງໜຶ້ງເຂົ້າ ຍັງບໍ່ໄດ້ສຸກ. ເບິ່ງ ແມ່ເຜິ້ງກໍຫຼາຍ. ບິນຢູ່. ອັນນີ້ຄືນາງເຜິ້ງທີ່ເຂົາລືມມື້ວານນີ້ບໍ ເຮົາກໍເລີຍມາຕົ້ມເອົາ. ດຽວນີ້ກະບັນຍາກາດມັນກະເຍອະຄຶ້ມໆ ດຽວນີ້ນະ ຄືຝົນຈະຕົກ. ເຮົາຂຶ້ນມາບ່ອນເທິງຖ້ຳ. ທາງລຸ່ມນະ ເຮົາຢູ່ເທິງມັນ ສູງເຕີບ ເຮົາມາຢູ່ເທິງນີ້. ນີ້ ເຂົາຕ່ອຍມັນສົ້ມ ເຂົາສາວໆຕ່ອຍມັນສົ້ມ ໄດ້ບີລະໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ຫາງສົ້ມ.
พูนดอก โอ้ยไข่มันเฮไปเลย ก็ยังไปบ่ มันชม
น้องไหมอ๋อ
ห่างมัน นะอ่างไข่มันอ่ะมันจะเฮแล้ว ก็ เด้อเอาออก
โอ้คะแนนก็ได้ เป็นกิ้วแนนก็ละ
ก็
เสียจัง
ไข่เนาะ มันจะ ค่อยๆเนี่ยหั่นไปเถอะมันเห็น
ให้เก็บมาชมนี่ก็ได้
มึงดู
ไข่โคอะไร
ไข่กระลายขนาด
ให้เป๊กมันนะมึงเนี่ย เอานะ
มึงดูไข่มันเหกับแม่เป่งมันนะ เหอยู่นี่ ก็ หมดกระลาย คบกับเจ็บ
ความมันระวัง
สม
มาแน่มัน
มันความระวังมันความ
โอ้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 เอามือจับรถเนาะ
ไข่นี่
ข้างน้อยกับไข่เนาะว่าชมอยู่ด่านนะแบบคนมีเคยต่อยไม่ใช่นะ หลายใช่ไหม
เบื้องในมือมันครบนั่นพุ่น
เฮ้ยครบ <laughs> เป็นปลาได้เลยเป็นปลาคั้นชมแล้วมือก็ได้
ไข่ลายเลยเนาะ
แกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดู
มีแล้วไข่น้อยๆก็มีแล้วนี่
อ๋อมันครบ
มีอยู่ฮะนะ
มีนะมีไม่เป้งไม่เป้งมัน
มีแต่เป้งเนาะ
เป้ง
หลายเนาะทางผู้ชมแถวด่านนะ
ก็เนี้ยชะตาไป
ผสมครบเลย
โอเค ค่อยกะมาหาต่อยมาชมน้ำเขาละทีนี้ ผสมครบเจ็บขนาด ครบน้อยๆนึงนะ ไปหาห้างมาชมซอยเขาก่อนเพราะว่าเฮาก็มาต่อยทำคำนี้ละ
ห้างอยู่ห้างนั้นใหม่อยู่ หลายห้างนี่ละแต่ว่าเอาห้างแล้วก็ที่ทาง
หาก็
น่าจะเป็นเป้งหลายเนาะห้างนี้นะคือห้าวเลย
ห้างนี้น้อยนะห้างนี้เด้ พี่เด้
นี่ครับ นี่ไงเอาฟ้ามาห้างก็
นะห้างนะ ห้างมาชมห้างนี้เยอะขนาด
อันนี้ห้างห้าวมัน
ห้างนี้น้อยก็มีเลย นี่ห้างนี้น้อยเนาะ
แถวนี้ก็แถวตีนั่นนี่ก็
ห้างนกค้างล่ะ สอสอ ห้างนก นกหางล่ะ ได้ห้าง
ตอนนั้นเพิ่นดื้อเอาเพราะว่ามันโซ
เฮาก็สิได้บัก กกอันนี้แหละเอาหั่งมาชม
ตรงน้อยนะตรงน้อยมีตรงไม้ใหญ่นะ ทำเห็นนี่ละ
ผู้
หัวหุ่น
หั่งมาชมก็อยู่เทิงผู้ขึ้นไปว่าย่านมันครบ ลงมาไหวลงรถ
เอาไว้
อยู่ผ่านนะ
อึมลงรถ มันไข่เฮไปแล้วเนาะไปเบิ่งก่อน
เฮ็ดยัง
ไข่เฮมาแล้วบ่ พอยัง
เอาข้างเทิงนี่ก่อนแม่อันนี้เอาข้างเทิงนี่ก่อนแม่ มันจังแม่มันมีดูมันนะ
เอาไข่เฮ อ๋อล่ะ
เริ่มออกแล้วเนาะ
ไข่เริ่มออกแล้วฮะนะโอ้
เห็นมั้ยล่ะ
ไข่เฮไปละ
เอ้ไปยังโม่ไปยังโม่
เออ
ตอนนี้
เอาไม้แย่ลงไปละ
นี่นะ
จ้าจ้าโม่
แต่พอมันจะพอจะว่า
โอ
ห่างมันหลายอยู่
้
ไข่แม่นะ
ไข่นะ
ไข่อยู่ดีเนาะเนาะก็
โอ้
อ้าว
ความทิ้งมาเลยเนาะ
เฮล่ะ
ก็ไข่กันไข่แท้ไข่วาดเนาะ
โอ้ยอย่าได้เทได้เสียดายห้างเอาเสียดายไข่มันนะ
ไข่ละลายขนาด
มือตีเบิ่งได้สิ โมเมนต์
ไข่ละ ว่าจ้ะ
เรียกบุตร
หลายอยู่เนาะ มันก็ สิล่อมาส่งนะ ไข่มัน โอ้ หลายเติบ
กระชากนี่มีแต่กระชากมันนะ
บ่ต้องปลุก นี่
เอากระชามแล้วนะ
กระชาก
คือบ่
เพิ่มแม่มันอันนี้ก่อน เพิ่มแม่มันอัน ถ้าครบก่อนแม่มันหลายเกิน
แม่มันตายแล้วเนาะ
เอาสิได้กิ้วมันส้ม
มันตายนี่นะมันถือมันก็ขึ้นแม่มันเนี่ยมันตายได้แม่มันชมนะ
เอาไข่มัน กิ้วมันส้มพอ
ถ้ามันตายมันก็ดับแล้วเนาะอันนี้มันถือแล้วก็มันเฮากิ้วมันก็ขึ้น
และมันให้มันสโลปนะมันถือน้ำแล้วมันสโลปเวลามันอันนั้นแล้วก็มันก็ขึ้นเถิงเนาะบ่มันไข่มันนะ
ว่าแต่
แตะแล้วบ่นะ
ไข่นะ ไข่นะมีเมียนวาว
มันเอ็ดเฮได้ น่าก็เอามันเนาะ
ยังหลายอยู่เนาะมีเปียกมันบีจะลงนะ
ไปเป่งมัน เฮแล้วโม่นะมึงดูเฮมันนะ
นี่อันนี้
ดูลง
โอ้แม่เปียกมันอยู่เตอะอะไรพวก มัน
ลายปวด กิ้วก็ไม่ได้แล้ว
ว่าปลาตัวนี้ใหญ่แต่พูดลอยเลยเลือดอยู่
ไปเป่งกระลายเนาะโม่
หลาย โอ้มันชม
ประเภทชดแล้วมึงกินแน่โอ
อาหารเช้าเฮาก็เอาไปแกงเสิร์ฟป่า เพราะว่ามีเมียนแกงเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟปลาล่ะ ก็เสิร์ฟปลา
หัวหน้าเพิ่นนั่น ได้ไก่มาใช่โยต้มชมใช่ไก่แน่ เพิ่นไปรับเช้าบ่ทันมา
เออ อันนี้ปลาถือเวทน้อยๆนึงอันนี้ปลาแกงใช่
ถ้าว่าได้ไก่มันว่า
อะไรล่ะเอาไปก้านคืนนี่ ปลาถึกเบ็ด เลยมาแกงเสิร์ฟกับมดส้มไข่มดส้ม
สาวโมมันสิเฮ็ดให้กินได้วันนี้ได้
แม่เพิ่งมากินเนาะ <coughs> แม่เพิ่งเนี่ยดำๆนี่นะ
เฮาก็สิได้กิ้วละ กิ้วส้มออก กิ้วแม่มันออกได้เนาะ
อืม
ว่าแม่ก็จะ กิ้วนี่เอาหมดทั้งแม่ทั้งเพิ่นนี่แหละเนี่ยไปโคเนาะ
มึงดูสินะมึงดูสิไปเป็กมานะ
อะไรนะ มือลายหนึ่ง เอาแม่มันไปเสื้อหำ เอาไปต้มเสื้ออันนั้นก็ได้เลย ต้มเสื้อปลาไปเลยนะ
อืมส้มเป็นไปได้
ส้ม
ดีติดเนาะอันนี้เนาะ นี่คือ
ที่จะเรียกลงลายก็ได้ อืม
และเฮาก็สิได้โคปลาและเซาะเก็ดปลาแล้วก็ใส่ปลา แกงเสิร์มันส้มปลากะเขาก้านมาคืนนี่ ตัวนี้น้อยเด้อ เซอร์เบส เขาเซอร์เบสคืนนี้ เราก็เซาะเก็ดปลา เฮาก็เซาะเก็ดปลา แล้วก็ใส่แล้วก็เอาไปแกง เสิร์ฟไข่มันส้ม แล้วเราใส่ปลาเราก็สิได้ เอาขึ้นไปแกงเสิร์ฟไข่มันส้มบัดนี้ แล้วเราก็สิได้ตำแจ่วเสิร์ฟแกงป่าแล้วก็ไข่มันส้ม
โจพวกละแล้ว
ฮะ
เอาปลาลงเลย เอาข้าวส้มนะ ไข่มันส้มลง พดละ แกงเอากะ
ซิมมึงดูมัน
ที่จางจาง จางเกลือเสื้อเกลืออีกก่อนเพราะมันจางพวก เสื้อบีไล พอ เดี๋ยวมันลง ปลาน่ะคือจะสุกแล้วนะ
ชุบแล้วปลา
เอากระใบโหพักเสื้อแกงก่อน เพราะว่าเสื้อมันหอม เฮาก็ล้างแล้วเฮาก็เอาไปเสิร์ฟแกงโหพักนี่
มาบ้านเพิ่นก็แซ่บนะ
แซ่บเลย
<laughs>
เดี๋ยวถ้าโหพักเปิดก่อนนะ
เปื่อยแล้ว
ชุบเดี๋ยวนี้บ่อันมาชมนะหรือว่า
เปิดแล้วปะ
อืมได้แล้วละ
ถ้าพออีโมมากกันบ่
พอก็ยังไม่มา เก็บพวงแล้วมันชุกแบบนี้ เอาก็ไม่ชุก เปิด นี่ชุก
มา
ข้อน่ะแกงป่าพ่อส่วนบ้าวซอนน่ะ แกะเฮ็ด ซุปอันนั้นซุปไข่มันส้ม แกงปลาซุกละยังเลยซุปไข่มันส้ม
สู้สีมือก่อน สู้สีมืออันก้อยไข่มดแดงก่อน
เอาไม่ไม่
ขึ้นไหวอะไร เดี๋ยวแล้วยังชื่อนี่
ซุปมันส้มบ่หรือว่าก้อย
ก้อยมดส้ม
บ้านเฮาน่ะเขาเอิ้น
ซุป
ชุบ
ชุบ
เว้ย
ซุปมันส้ม
ชุบไข่มดแดง
ไข่มดแดง เข้าไม้เฮาละนี่เลย เสียที่แต่บิมีอันนั้นเนาะ อันมีเบอร์พักคือละคัก มีพัก
มีแต่หูพัก
อยู่พี่มันนี่มีแล้วบ่พักเนาะ
ข้าวคั่วได้นี่เลย
แสดงมันมีนะหัวพักคือเฮานี่เลย
ก็ไม่อะ
ข้าวคั่วข้าวไหม้ ต้องใส่เกลือจังหน่อย
แม่นบ่เสื้อดำแปะกระเข้มละที่เธอลายเด้ หลายโพด
โอ้ดี เสือปลาแรพี่น้อง เพื่อกินหอมๆจังหน่อย บงนึงกับพ่อแล้วปลาแร
ก้อยไข่มดส้ม ส้มพีชอี
คิดนั่นเสื้อมดนี่เนี่ยเพชรวะเอาชื่อจังหน่อยเนาะ
ล่น
ไม่ไป
เออมันเอา นี่
ไม่ไป
เป็นแต่แซ่บเนาะ
ไข่มดแดงอาหารเช้า ก่อนจะกลับบ้านกลับช่อง
แบบ หากินง่าย ขึ้นไปเทิงดานน้อยนึงก็ได้แค่ของกินลงมา กว่าตลาดอีกได้ ไปตลาดนี้ก็หายากอยู่ได้ไข่มดแดง
สิได้กินข้าวแล้วบัดนี้ เพราะว่าพอคอยก็มาละ มาแต่ลัดเสา โถ้ย
ถือเบ็ดเมื่อคืนนี่บ่
คือเบ็ดเมื่อคืนนี้
ตักแกงเลยมัน ตากับกินข้าวนะ
หูพักกะชาวโมกะเซอร์มันหู
อันกินข้าวนะ ซุปไข่มะส้ม แล้วก็แกงไข่มะส้มเสื้อป่า
ปลาคอกั้งน้อย
ปลาทูเบ็ดคืนนี้
ปลาดุก ปลาดุกปลาคอ
อันกินข้าวกะ ก้อย แม่นบ่ ซุป <laughs>
จุกก้อยกันเดียวแล้ว
ซุปไข่มดแดง แล้วก็แกงไข่มดแดง ไข่มดส้ม
เมนูใครไม่ชอบมั้
มีแต่มดส้มน้องมันนะอยู่นี่มีแต่ไข่มัน แซ่บบ่อุ่น แซ่บ <laughs> แซ่บ
ยันในเรื่องโอนเอาเผาอยู่จะกินไข่มดแดง
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคน
แกงปลาอยู่แล้วค่ะผู้ชมแบบไปแพ้ไม่เปรี้ยวผู้ชมไปก่อน
หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของมื้อ นี่นางหางเพิ่ง แม่เพิ่งก็หลายเลย ของที่เราเอามือเอาหามาได้กะเอาสะโคกเอามือเฮิรนวะเอามากินตะบาน มีสารมีดองแค่นอีเอามือบานกะเอามากินตะบานพวกนี้
โอนไปเอากระตุกตัวมึงบายกินนี่มารีบมันน้ำไม่ใช่ตุกน้อยไป มันกินสบายไว้
อันที่เราเอามือ อันที่เราเอามือกะ ปลาแล้วกะ หนูแห้งปลาแห้ง
เอามือฝากเพิ่มโม
ฮะ
เอามือฝากเพิ่มฝากไปเท้าป่ะ
ไม่เท่า อ่ะ เก็บเสื้อถุงยางมือ ปลานี่ก็เส้นเดียวได้ป่ะ
อืมเป็นเดียว กลางไหมเนาะ
โอ้โหเจ็บคอขึ้น
กระท้อนแรงเนี่ยกระท้อนแรงคืนเขาก็มานี่กระท้อนนี่ โอ้ยเอาที่เจ้า เดี๋ยวก็ไพ่ ไผ่แดนถูกป้าเจอถูก
นักบ้านพี่น้องเพราะว่าใช้ชีวิตปัจจุบัน
ได้
อืม
หลายวันเพิ่มพี่น้อง
เฮาก็สิ ได้ มือแล้วบัดนี้
กินข้าวน้ำแล้วกะอุปกรณ์แต่ละคนก็เอาขึ้นมาใช้แล้วพวกกำลังแล้วพี่น้องรีบเลยรีบ แต่รถ
ถอยรถมือแล้วบัดนี้ เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอมกขอบใจที่ติดตามรับชม
เมื่องอนกินนะ
คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs>